สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดใจหนุ่มศรรามครั้งแรก หลังอดีตภรรยากุ้งพลอย ขอจีบหวังรีเทิร์น หลังจากที่อดีตภรรยากุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ประกาศว่าขอจีบอดีตสามีอีกครั้ง แถมยังไลฟ์สดพูดถึงอดีตสามีว่า จะขอจีบ ขอออกเดท จะพยายามจนกว่าฝ่ายชายจะใจอ่อน ล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้ให้สัมภาษณ์กับอีจันบันเทิงแบบเคลียร์ชัดเป็นครั้งแรก ถึงประเด็นที่อดีตภรรยาขอจีบอีกครั้งว่า ผมต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับ เรื่องระหว่างความสัมพันธ์ของคุณติ๊กกับผมนั้น มันจบไปตั้งนานแล้ว ผมไม่คิดจะกลับไปคืนดีหรือรีเทิร์นอีกแล้วครับ การที่ผมไม่มีคนอื่น ผมคิดว่าช่วงเวลานี้สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุด และโฟกัสมากๆ ก็คือการดูแลลูกให้ดีที่สุด และดูแลคุณแม่ของผม เพราะท่านก็อายุมากแล้ว ผมขอทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องที่ว่าจะกลับมาคืนดีกันไหม คงไม่แล้วครับ ซึ่งเรียกได้ว่าออกมาตอบชัด เคลียร์แบบตรงไปตรงมา ใครที่แอบเชียร์ให้หนุ่มศรรามกับอดีตภรรยากุ้งพลอย กลับมารีเทิร์นกันอีกครั้ง ก็คงต้องบอกว่าหมดลุ้นครับ เพราะไม่ต้องลุ้นอีกแล้วนะจ๊ะ ตามที่พี่หนุ่มเขาตอบเลยจ้า ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ